สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก ชาแนล นะคะทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะไปทานข้าวกันนะคะ <laughs> ทุกคนก็สิตกใจนะคะว่า เปลี่ยนรถอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะสู่ฟังที่มาที่ไปก่อนอื่นก่อนไกลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านพักขอนแก่นนะคะ พี่นุชซี่กับบอสนะคะ ก็เดินทางกลับเลิงนกทานะคะ แต่ว่าแดนเซอร์เนาะกับแบบว่า อยู่มาที่บ้านพักขอนแก่น เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่ 24 นะคะ จะมีงานอยู่กาฬสินธุ์กาชาดกาฬสินธุ์นะคะ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> มื้อนี้จะบอกสู่ฟังว่าก็เลยเปลี่ยนรถอีกแล้วนะคะ ทุกคนคะว่ารถแดนเซอร์นะคะ มานอนที่บ้านพักขอนแก่นนะคะ มันก็มีเหตุจำเป็นหลาย ๆ อย่างที่ตัวเล็กได้เปลี่ยนรถนะคะ เพราะว่าตอนไปงานขี่รถนักร้องนะคะ พ่อกากลับได้ขี่รถแดนเซอร์สินะคะ เพราะว่าคืออัน อีกอย่างคือตัวเล็กอะไม่ได้กลับบ้านพักเลยตั้งแต่ถ่ายงานโฆษณายาวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ คือบริกลับบ้านยาวเลยแหละเอาเสื้อผ้ามาบ่พอแล้วทีนี้น่ะ เสื้อผ้าไม่ได้ซักนะคะ ก็เลยกลับมาบ้านพักเพื่อจะมาซักเสื้อผ้า เพื่อจะมาซัก bodysuit พร้อมนะคะ เพราะว่าเราออกงานด้วยเนาะก็ต้องมาซัก bodysuit พร้อม แล้วก็เสื้อผ้าของตัวเล็กเอามาได้เอามาบ่หลาย ก็เลยว่ามาซักเสื้อผ้าอยู่บ้านพักขอนแก่นนะคะ เพราะว่าที่บ้านพักก็แบบว่ามีเครื่องซักผ้ามีเครื่องอำนวยความสะดวกเนาะแบบนั่นแหละค่ะพี่น้องก็เลยได้กลับมากับรถพ่อลุงกับรถแม่ต้อยนะคะก็บ่ได้อิหยังมากมายนะคะ หลังจากเลิกงานแล้วก็หอบของขึ้นรถคันนี้ปุ๊บเออสินะ <laughs> มาบ้านพักขอนแก่น ตอนนี้ก็หลังจากตอนมาแรกๆนั่นบ้านพักนี่บ่มีหญ้าเต็มแบบเคิงเขาแต่ตอนนี้คือตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ บอสเพิ่นกะจ้างคนมาตัดเรียบร้อยแล้วนะคะจ้างคนมาทำความสะอาดนะคะ แต่ถ้าทีมงานเรามากะช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะบอสเพิ่นก็จะมีเวรนะคะ แบบว่า คือเหมือนบ้านพักอยู่กรุงเทพคือกันก็จะมีเวรนะคะ เวรทำความสะอาดก่อนออกจากบ้านหรือว่าก่อนออกไปเดินสายก็ต้องทำความสะอาดนะคะ เพราะว่ากลับมาเราก็สิได้แบบว่า เออ กลับมาก็แบบว่าได้นอนได้หยังจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ส่วนมากก็นอนด้วยกันนะนอนมันจะมีบ้านพักนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่ต้นตาลนะคะ ไปกินข้าวพี่น้องแบบว่ามาฮอดประมาณตี 5กว่าๆตี 5เกือบ6 โมงนะคะตี 5นี่แหละเพราะว่าตัวเล็กบ่ได้นอน เพราะว่าคุยเป็นเพื่อนโซเฟอร์นะคะ คุยเป็นเพื่อนพี่โรซี่เพราะว่าได้แยกทางกับพี่โรซี่นะคะ ก็เลยเดี๋ยวคุยเป็นหมู่เพิ่นนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> บอดปนเซลว่าอันคู่จนหอดยโสพุนเดอร์บอดว่าหอดอีหลีพี่น้องนู่นหลับประมาณ6 โมง พี่รุดหอดบ้านประมาณ7 โมง8 โมงนะคะหลับปะเราซ้ำ นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านพักขอนแก่นของเรานะคะทุกคนดู ตอนนี้ก็รอเพื่อนๆนะคะรอเพื่อนๆนะคะ มีใครบ้างนะคะ ที่มานอนก็จะมีหลายคนอยู่นะคะยายไรเสาก็มีพี่เพื่อนๆแดนเซอร์นะคะ <laughs> แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปงานที่กาฬสินธุ์กันนะคะ ทุกคนค่ะ ไปงานอยู่กาฬสินธุ์นะคะ แล้วบ่ต้องไปใจว่าสิไปรถคันใด <laughs> มันก็สิเปลี่ยนรถอีกที <laughs> อันนี้ต้องรอติดตามนะคะ ว่าเราจะไปรถคันไหนนะคะ <laughs> ล่าสุดเป็นคนคือรถหลายคันแห้งพี่น้อง <laughs> เพราะว่าตั้งแต่ทางงานกับบอสนะคะกับบ่ได้กลับบ้านนะสิเนาะก็เลยแบบว่า เพราะว่าเสื้อผ้าก็เตรียมมาไม่เยอะเนาะเพราะว่านึกว่าจะได้กลับ แต่ก็บ่ได้กลับนะคะ ก็เลยแบบว่า ก็เลยกลับมาซักเสื้อผ้ามองเห็นก็จะเป็น บริสุทธิ์พวกบริสุทธิ์บางอย่างก็ซักไว้นะคะเพราะว่ากลัวกลิ่นกลัวมันมีกลิ่นนะคะเขาก็ต้องแบบ save ตัวเองด้วยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเรียวๆเลยนะคะบ่ได้มีหยังมากมายปากไม้ปลายป่องค่ะ ล่าสุดบ่ได้เมื่อบ้านหลายแม่โทรมาเซอร์ไพรส์ว่า สิมายามใดลูกว่าซั่นจะมาตอนไหนเพิ่นว่าสิมายามใดอีหล่าแม่ ใส่ประตูให้แล้วเด้ว่าซั่นใส่กระจก แม่เซอร์ไพรส์ว่าซั่นเพิ่นว่าอยากให้เฮาเมือก็เลยว่าแม่จ๋าเรื่องอัน พุ่นล่ะแล้วงานเราจะสิกลับบ้านนะคะ จะไปอัปเดตให้ดูอีกครั้งว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมหรือสิเป็นซ้ำเก่าหรือสิเป็นจั่งใดก็ฝากติดตามนะคะ อาจจะมีอัปเดตนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วห้องนั้นแล้วแล้ว เอาสำหรับพี่น้องฟังเลยก็ได้ ห้องนะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เหลือแต่ขนของเขาไปอยู่บ้านเนี่ยเหลือแต่ขนตู้ขนเตียงขนที่นอน ก็จะกลับบ้านไปครั้งนี้ก็จะไปหาซื้อตู้กับเตียงเข้าไปไว้นะคะเผื่อเวลาแบบว่า พักผ่อนหย่อนกายให้กลับบ้านนอนนั่นสินะก็มีแผนว่าอยากติดแอร์อยู่เด้แต่ก็ต้องรออีกนิดนะคะ <laughs> รอก่อนเรื่องแอร์นี่รอก่อนนะคะ ว่ามันจะเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะมันจะเข้าหน้าร้อนแล้วเขาก็จะมีแววว่าอยากติดแอร์บ้างเป็นฝันของเด็กคนหนึ่งที่อยากมีห้องเป็นของเจ้าของนั่นสินะมีห้องเป็นของตัวเองนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ น่าจะเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ต้นตาลกันเลยนะคะ ไปกันเลยจ้าโอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดต้นตาลเบิงเหตุที่ไม่ได้กลับบ้านนะคะ เป็นเหตุนะคะ เหตุอิลีอีลอนะคะทุกคนค่ะเหตุ <laughs> วันนี้ไม่ต่ำกว่า 2,000 นะคะเอาจริงๆบ่ต่ำกว่า 2,000 บาทนะคะ เพราะว่าคือซื้อทุกอย่าง ซื้อเยอะมากทั้งผ้าขนหนูก็ซื้อใหม่นะคะ เอาไงซะซื้อใหม่เบิง เสื้อผ้าก็ซื้อชุดนอนก็ซื้อนะคะ <laughs> ก็บ่ได้มีหยังหลายนะคะมันก็มี นี่นะคะ ไปใส่นั่น ป้าไปรถปะ พอแล้วมันจะเบิดหลาย
บ่ได้ล่ะ 2,000 กว่าล่ะ
บอกเจ้าของ บอกเจ้าของพอแล้วมันจะเบิดหลายโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นน้องกริปนะคะเบิร์ดจังหวัดกี่บ่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
เบิร์ดจังหวัด
ละพันนะคะกินขี่นะคะที่นี่กินขี่ดีเขาเกิน
เต้นมาสองงานนี่เบิดแล้วนะคะเบิดแล้วไม่ต้องดราม่านะคะเต้นมาสองงานคือหมดนะคะ
ไปแล้วนะ
หมดคือหมดนะคะทุกคนค่ะหมดคือหมด
สายช็อปนะคะบอยเบิร์ดน้ำมันอื่นได้ช้อปปิ้งก็โดนช็อปเทียหนึ่งดอกเนาะ
หมดกับช้อปปิ้ง โดนๆมาเทีย ใครเนี่ยเดี๋ยวพวกเธอโดนๆฉันที่มามาคูเทีย มาทุกครั้งก็หมดทุกครั้งนะคะเบิ้งแบบ ก็ซื้อไฟวงไปด้วยเนาะซื้อไหม
ฉันน่ะเป็นคนบ่ค่อยได้ซื้ออหย่างหลายเพราะว่าปอนจะหาแบบว่า บ่เอาดอกบ่เอาดอกบ่เอาดอก
ล่าสุดเครียดเครียดให้ผัวว่าผัวบ่ให้เฮ็ดโลบ่ให้เฮ็ดเล็บ
น้อยใจ น้อยใจ
เดี๋ยวไปรถดิเพราะลุงยังอยู่ผุนอยู่ไปอยู่สิไปอยู่จังไหน
เขาก็ไปเยอะเขาก็สตาร์ทรถแล้วเขาก็ขี่หนีจากหมู่
บ่มีของกุญแจหนู
เอ้าฉันมีคนเจอเซฟ
โอ้ยพี่บ้าเนาะมึงเนาะ โอเคค่ะโว้ย
แม่เจ้าน่ะฉันเป็นน้องเจ้าไง
รถแบบนักรถมึงนี่ล่ะแบบไร
ฉันมักแบบนี้แหละรถอ่ะ
อยากซื้อส่งไหม
แบบที่เรา
ส่งอันส่งลุงนะแต่คือว่าโอ๊ยคาเซนเฮียนมึงอยากจะส่งลุง นี่นะคะก็เป็นคลิป
ลากขี้ดินไป ลากขี้ดิน
<laughs> เราคิด <laughs> ก็เป็นคลิปแบบว่าเบิ่งบ่ซื้อหอดน้ำหอดหยังเด้อจ้าบ่ซื้อเครื่องสำอางที่หนึ่งบ่อยากนี่นั่นก็เป็นน้องกิบนะล่าสุดเขียนให้ผัวว่าผัวบ่อยว่าขอผัวเฮ็ดเล็บผัวบ่ให้เฮ็ดล่าสุด
อ่ะ กินได้ตอนนี้ ก็บอกกันเนาะว่าเออเธอมื้อนี้เขาแบ่งกันเนาะพูดละสำนีเนาะ
อืม
เธอจะอย่างไรเธอก็ไปเอา
อืม
วันนี้ฉันได้กระเป๋านี่
อืม เออ
กระเป๋ากับเครื่องสำอาง
เออ
แล้วก็กระเป๋าเงิน
เออ
ที่นี่ก็คือเขาเด้อคุยอยู่ <laughs> ก็คือแบบ เจ้าหนึ่งก็ดีใจแล้วแต่ว่าเขานั่นเอาเสื้อผ้าเอาหยัง
อืม
เธอซื้อเครื่องสำอางแล้วเธอก็บ่ต้องซื้ออีกเพราะว่า งบเธอเบิดแล้วก็ซั่นเอ้ามึงสิมาใส่น้ำกูตีเครื่องสำอางดอกอู้
<laughs>
ศูนย์
ล่าสุดในผัวเขียนในผัว
ศูนย์ บ่ได้เฮ็ดฮอดเล็บอยู่เพิ่นก็ว่ากูก็คือกันละเกียบกูก็บ่ต่างจากมึงดอกเขาว่ามันโดนแม่นยายฉันก็ว่าเขาก็ว่าฉันโดนก็เลยว่าบ่ได้เฮ็ดซ้ำนกทั้งคู่
ล่าสุดผัวบ่อยเห็นเล็บนะคะโอเคค่ะเราก็ถึงรถแล้วนะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านพักนะคะไปกันโอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพักเป็นที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้ทีมงานกำลังสุมหัวนะคะสุมหัวตีปั๊ม แต่ละคนนี่บอก
เคยทำงานทำงานฉันทำงาน
เครื่องใครกำลังมันเลยค่ะทำงานอะไร ทำงานอะไรทำงานตีป้อมมันหรอ นี่นะคะก็จะเป็นที่นอนเฉพาะกิจนะคะ <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตัวเล็กด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามทีมงานทุกๆคนเลยนะคะโอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมติดตามกันคลิปหน้านะคะ